สวัสดีครับ The Deep Dive วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ ผมบอกเลยว่าตอนเห็นข้อมูลครั้งแรกนี่ ต้องขยี้ตาเลย
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือเรื่องที่ว่าเกาหลีเหนือ ประเทศที่แบบว่าโดดเดี่ยวตัวเองแล้วก็แทบไม่เคยจะใช้ตามองใครเลย
ค่ะ
กำลังแอบศึกษายุทธศาสตร์ของกองทัพไทยอย่างจริงจัง
โห
ฟังดูเหมือนพาดหัวข่าวล้อเลียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลย
แต่ข้อมูลที่เรามีมันชี้ไปทางนั้นจริง ๆ คำถามคือ พวกเขามองเห็นอะไรในบ้านเรา ที่คนอื่นหรือแม้แต่เราเองอาจจะมองข้ามไป
มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริง ๆ ค่ะ เพราะปกติภาพจำของเราคือ เปียงยางจะมองแต่คู่แข่งระดับมหาอำนาจ
ใช่ครับ อย่างสหรัฐหรือเกาหลีใต้
ถูกต้องค่ะ แต่การหันมามองไทยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทูตผิวเผิน
ครับ
แต่มันคือการมองเราในฐานะ กรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ในโลกที่กำลังแบ่งขั้วรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ
โอเคครับ งั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลย ว่าในสายตาของระบอบที่ปิดตัวเองที่สุดในโลกเนี่ย เขามองเห็นโมเดลอะไรในยุทธศาสตร์ของไทย
และภาพสะท้อนที่ว่าเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกยุคใหม่ได้บ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันเลย เป้าหมายของเราวันนี้คือทำความเข้าใจให้ได้ว่าอะไรคือสูตรลับของไทย ที่ไปเข้าตาเปียงยางเขาเองจัง
ค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือ สิ่งที่เขาศึกษานะคะ ไม่ใช่จำนวนรถถังหรือเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดของเรา
อ้าว แล้วเขาดูอะไรล่ะครับ
เขาดูสิ่งที่เรียกว่าโมเดลการเอาตัวรอดหรือ survival model
โมเดลการเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ความสามารถของไทยในการยืนอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากมหาอำนาจ ทั้งจีนทั้งสหรัฐ โดยที่ไม่เสียอำนาจอธิปไตยในการตัดสินใจของตัวเองไป
โอ้โห พอพูดแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นเยอะเลยครับ
ซึ่งมันก็แตกย่อยได้หลายประเด็นเลยนะคะ ทั้งการรักษาสมดุลยุทธศาสตร์ การป้องกันที่ไม่ยั่วยุใครก่อน บทบาทในภูมิภาค แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการจัดการเสถียรภาพภายในรัฐ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่าโมเดลเอาตัวรอดก่อนเลย หัวใจของมันคืออะไรกันแน่ครับ ทำไมในสายตาของเปียงยาง สิ่งที่เราทำอยู่มันถึงดูพิเศษขนาดนั้น
หัวใจของมันคือการสร้างอิสระเชิงยุทธศาสตร์ หรือ
เชิงยุทธศาสตร์
ค่ะ ซึ่งมันแสดงออกมาชัดเจนใน 2 เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือความสัมพันธ์ทางทหารกับสหรัฐ
อ่า คอบราโก
ใช่เลยค่ะ เราซ้อมรบคอบราโกกันมาหลายสิบปี เป็นพันธมิตรที่เก่าแก่มาก แต่ในทางปฏิบัติ กองทัพไทยไม่เคยอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร
อ๋อ
การตัดสินใจสุดท้ายยังเป็นของเราเสมอ มันคือความสัมพันธ์แบบร่วมมือไม่ใช่ขึ้นตรง
เข้าใจแล้ว แล้วอีกเรื่องล่ะครับ
อีกเรื่องคือการซื้ออาวุธจากหลายค่ายค่ะ
อันนี้เห็นชัดเลย
ถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นที่พอเลือกข้างแล้ว ก็ต้องพึ่งพาอาวุธจากค่ายเดียว แต่ไทยเรากระจายความเสี่ยง
เดี๋ยวนะครับ แต่การทำแบบนั้นมันไม่สร้างความยุ่งยากเหรอครับ คือซื้ออาวุธจากสารพัดค่ายเลย ทั้งอเมริกา จีน สวีเดน
ค่ะ
แค่คิดถึงเรื่องการซ่อมบำรุง การฝึกคนให้ใช้ของคนละระบบ มันไม่น่าจะเป็นฝันร้ายของฝ่ายส่งกำลังบำรุงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และคำตอบก็คือ ใช่ค่ะ มันคือฝันร้ายของฝ่ายส่งกำลังบำรุงจริงๆ
อ้าว
แต่มันเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อสิ่งที่มีค่ากว่านั้น
คืออะไรครับ
ก็คือการแสดงออกทางการเมืองอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ มันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ ไปให้โลกรู้ว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของกุญแจความมั่นคงของประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ
ถ้าเราพึ่งพาอาวุธจากค่ายเดียวเต็ม100%วันดีคืนดีเขาไม่พอใจเราขึ้นมา เขาแค่ตัดการส่งอะไหล่
เราก็จบเลย
ใช่ค่ะ เราก็เป็นอัมพาตแล้ว การกระจายความเสี่ยงแบบนี้คือการป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้น
เข้าใจแล้ว มันคือการไม่เอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ตรงนี้แหละครับที่พีคมาก
ค่ะ
เพราะนี่คือสิ่งที่เกาหลีเหนืออยากจะทำใจจะขาด แต่ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลย
เพราะโดนคว่ำบาตรโดนโดดเดี่ยว การมองมาที่เรามันคงเหมือนเห็นภาพในกระจก ของสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น แต่เป็นไม่ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในมุมมองของนักยุทธศาสตร์ก็คือ จุดแข็งที่แท้จริงของกองทัพไทยในสายตาเปียงยาง จึงไม่ใช่จำนวนรถถังหรือเครื่องบิน
ครับ
แต่คือทักษะการบริหารความสัมพันธ์และการถ่วงดุลอำนาจที่ซับซ้อนมาก
เป็นทักษะที่ใช้เงินซื้อไม่ได้
ถูกต้องค่ะ และสร้างได้ยากกว่าการซื้ออาวุธเยอะ
ว่ากันง่ายๆก็คือ ความแข็งแกร่งของเรามันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของหมัด แต่อยู่ที่ความสามารถในการจับมือกับคนได้หลาย ๆ วงงั้นสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
เป็นทักษะทางสังคมในเวทีโลกไม่ใช่แค่เรื่องแสนยานุภาพอย่างเดียว
ถ้าจะสรุปประเด็นนี้ก็คือ ไทยไม่เคยลุกขึ้นไปท้าทายโลก แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่เคยยอมให้โลกเข้ามาบงการชีวิตตัวเองได้ง่าย ๆ ซึ่งมันเป็นสมดุลที่เปราะบางและทำได้ยากมาก
และนี่ก็คือเหตุผลที่เขาหันมามองเรา
ใช่ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ประเทศที่รู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันอย่างเกาหลีเหนือ ถึงกับต้องหันมามองอย่างจริงจัง
โอเค การไม่ยอมเป็นเบี้ยของใครเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากครับ แต่คำถามต่อมาคือ แล้วไทยทำยังไงถึงจะไม่ถูกมองว่าอ่อนแอ การไม่เลือกข้างมันก็อาจจะถูกมองว่าโลเล หรือเป็นเป้านิ่งที่ใครจะเข้ามาจัดการได้ไม่ใช่หรือครับ
นี่คือประเด็นที่ 2 ที่เปียงยางสนใจค่ะ คือยุทธศาสตร์ไม่เลือกข้าง แต่ไม่เคยอ่อนแอ
ครับ
จากข้อมูลที่เรามี เปียงยางมองว่าไทยเป็นประเทศที่ยืนเงียบๆแต่ไม่เคยถูกมองข้าม
อืม
ไม่ว่ามหาอำนาจจะวางแผนอะไรในภูมิภาคนี้ พวกเขาต้องมีสมการประเทศไทยอยู่ในหัวเสมอ
แม้ว่าเราจะไม่ได้ประกาศตัวชัดเจน
ใช่ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่เคยประกาศตัวว่าจะอยู่ข้างใครแบบสุดลิ่มทิ่มประตู
แล้วอะไรคือตัวแปรที่ทำให้เราทำแบบนั้นได้ล่ะครับ แค่การทูตอย่างเดียวคงไม่พอแน่
ไม่พอแน่นอนค่ะ หัวใจสำคัญที่ค้ำยันนโยบายต่างประเทศแบบนี้ไว้ คือการที่เรามีกำลังทหารในระดับที่ใช้งานได้จริง
A credible force.
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่กองทัพที่มีไว้ในกระดาษ หรือมีไว้สวนสนามอย่างเดียว มันอาจจะไม่ใช่กองทัพที่ใหญ่ที่สุด หรือทันสมัยที่สุดในภูมิภาค แต่มีศักยภาพมากพอที่จะทำให้ใครก็ตามที่คิดจะเข้ามากดดันเรา
ต้องคิดหนัก
ต้องฉุกคิดถึงต้นทุนที่ต้องจ่าย ซึ่งมันแพงเกินกว่าจะคุ้ม
อ๋อ คือเราอาจจะไม่ชนะสงครามใหญ่กับมหาอำนาจ แต่เราทำให้การมารุกรานเรามันไม่คุ้มค่าที่จะทำ
ถูกต้องค่ะ และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกสำหรับประเทศอย่างเกาหลีเหนือศัตรูที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ประเทศที่ก้าวร้าวที่สุดนะคะ
เอาแล้วคือประเทศแบบไหนครับ
แต่คือประเทศที่คาดเดาพฤติกรรมได้ยากที่สุด
ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ประโยคนี้ลึกซึ้งมาก
คาดเดาได้ยากในที่นี้หมายถึงอะไร ลองนึกภาพแบบนี้นะคะ ถ้าเราขึ้นเวทีชกมวย แล้วรู้ว่าคู่ต่อสู้จะปล่อยแต่หมัดตรงอย่างเดียว เราก็แค่เตรียมตั้งการ์ดป้องกันหมัดตรงก็พอ
ครับ เตรียมตัวง่าย
แต่ถ้าคู่ต่อสู้คนนี้ เราไม่รู้เลยว่าเขาจะปล่อยหมัดตรง ต่อยฮุก หรืออาจจะแค่เดินลงจากเวทีไปเฉย
โอ้โห แบบนี้รับมือยาก
ๆ เราจะตกอยู่ในสภาพที่ต้องระวังตัวตลอดเวลา ความคาดเดาไม่ได้นั่นแหละ คืออำนาจอย่างหนึ่ง
ครับ ประเทศไทยที่ไม่แสดงท่าทีเป็นศัตรูกับใคร ไม่ตกอยู่ใต้คำสั่งใคร แต่ก็มีศักยภาพพอที่จะตอบโต้ได้ทุกเมื่อทำให้เราไม่ใช่เบี้ยบนกระดาน แต่เป็นตัวแปรที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของเกมได้
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ คือเราไม่ใช่ตัวหมากที่ใครจะหยิบไปใช้ได้ตามใจ แต่เป็นผู้เล่นที่คนหนึ่งที่ถึงแม้จะตัวเล็กกว่า แต่ก็สามารถทำให้เกมของยักษ์ใหญ่ปั่นป่วนได้
ใช่ค่ะ และนั่นคือสมดุลที่เปียงยางมองว่า ทั้งอันตรายและน่าสนใจในเวลาเดียวกัน
เพราะมันคือคุณสมบัติที่พวกเขาอยากมีมากที่สุด
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ พอเข้าใจเรื่องท่าทีและยุทธศาสตร์ในภาพใหญ่แล้ว มันก็ต้องส่งผลต่อหลักการป้องกันประเทศของเราโดยตรงแน่ ๆ ซึ่งก็ดูจะแตกต่างจากประเทศอื่นเหมือนกันนะครับ คือเราไม่ได้เน้นการแสดงพลังหรือยั่วยุใครก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ หลักการของเราคือ ไม่ยั่วยุ แต่พร้อมตอบโต้
ครับ
ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่หลายอย่าง อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การให้ความสำคัญสูงสุดกับการป้องกันน่านฟ้า
เราลงทุนมหาศาลกับระบบเรดาร์ ระบบแจ้งเตือนและเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น ไม่ใช่เพื่อจะไปบุกใคร แต่เพื่อส่งสัญญาณให้ทุกฝ่ายรู้ว่า คิดให้ดีก่อนจะล้ำเส้น
น่านฟ้าคือเส้นอธิปไตยที่แตะต้องไม่ได้
ใช่เลยค่ะ
เหมือนเป็นการขีดเส้นบนพื้นแล้วบอกทุกคนว่าอย่าข้ามเส้นนี้นะ ซึ่งถ้าไม่มีใครข้ามก็ไม่มีเรื่อง
ถูกต้องค่ะ ประเด็นต่อมาคือการเน้นคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ของตัวเอง เราไม่ได้สร้างกองทัพเพื่อจะส่งกำลังไปไกลๆนอกประเทศ แต่เน้นปิดประตูบ้านตัวเองให้แน่น
ปิดประตูบ้านให้แน่น
ค่ะ ทั้งทางบก ทางทะเล และหลักการที่สำคัญที่สุดที่ฉันคิดว่าเปียงยางน่าจะชอบเป็นพิเศษ คือ ไม่เปิดเกมก่อน แต่ถ้าโดนเมื่อไหร่ การตอบโต้ต้องแรงและแรงพอ
แรงพอในที่นี้หมายถึงแรงพอที่จะชนะสงครามเลยหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้นค่ะ แต่ต้องแรงพอที่จะสร้างต้นทุนความเสี่ยงให้ฝ่ายตรงข้ามต้องหยุดคิดทันที
อ๋อ
คือถ้าคุณโจมตีเรา คุณต้องเจ็บตัวกลับไปแน่ ๆ และอาจจะเจ็บหนักกว่าที่คิดไว้เยอะ มันคือการทำให้ฝ่ายตรงข้ามคำนวณแล้วว่า ไม่คุ้มที่จะเริ่ม
ฟังดูคุ้นๆนะครับ
คุ้นๆไหมคะ มันคือแก่นของยุทธศาสตร์ต้องปราม หรือ deterrence ที่เกาหลีเหนือใช้กับตัวเองเหมือนกัน
นั่นสิครับ ฟังดูแล้วมันน่าประหลาดใจปนน่าขันนิดๆนะครับ ที่บริบทของไทยกับเกาหลีเหนือมันต่างกันคนละโลกเลย แต่แก่นของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศกลับมาคล้ายกันได้
มันมีความคล้ายกันอย่างน่าทึ่งในหลักการที่ว่า ไม่ยั่วยุโดยไม่จำเป็น และไม่ถอยจนถูกกดดัน นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า ยุทธศาสตร์แบบนี้คือการลดโอกาสเกิดสงคราม โดยไม่ลดความพร้อม
ครับ
ซึ่งทำให้เป็นที่น่าเกรงขามในแบบของตัวเอง นี่คือจุดร่วมทางความคิดที่ทำให้แนวทางของกองทัพไทย มันไปสอดคล้องกับหลักการที่คิมจองอึนใช้เพื่อรักษาอำนาจและรัฐของเขาไว้
เข้าใจแล้วครับ โอเค นั่นคือมุมของแสนยานุภาพและการป้องกันประเทศ แล้วบทบาทของเราในภูมิภาคอาเซียนล่ะครับ เปียงยางมองเราในฐานะเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร
ในสายตาเปียงยาง ไทยไม่ใช่แค่หนึ่งในสมาชิกอาเซียนนะคะ
ครับ
แต่เราคือจุดศูนย์ถ่วงและประตูภูมิรัฐศาสตร์ของทั้งภูมิภาคนี้เลย
จุดศูนย์ถ่วงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้วยตำแหน่งที่ตั้งของเราที่มันเป็นเหมือนสี่แยก เชื่อมทั้งภาคพื้นทวีปกับภาคพื้นสมุทรมันคือจุดตัดของทุกอย่างเลย
หมายความว่าถ้าคุยกับไทยได้ก็เหมือนได้กุญแจที่ไขเข้าไปสู่ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ การมีช่องทางสื่อสารกับไทย มันมีความหมายมากกว่าแค่ความสัมพันธ์ทวีภาคี มันคือการมีประตูเปิดไปสู่บทสนทนาที่ใหญ่กว่านั้นกับทั้งอาเซียน
อืม
และอีกบทบาทที่สำคัญมากคือบทบาทผู้ฟังของไทยค่ะ
ผู้ฟัง
ค่ะ ในเวทีระหว่างประเทศ เราอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ส่งเสียงดังที่สุด แต่เวลาที่เราพูดทุกฝ่ายจะตั้งใจฟัง เพราะรู้ว่าเราจะไม่ใช้ถ้อยคำสุดโต่งหรือเข้าข้างใครจนเกินไป
อ๋อครับ
เปรียบเทียบง่าย ๆ คือ ไทยมักจะทำตัวเป็นสะพานไม่ใช่กำแพง
การเป็นสะพานไม่ใช่กำแพง เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ และเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่เปียงยางสนใจค่ะ
ครับ
คือนอกเหนือจากเรื่องระหว่างประเทศแล้ว พวกเขายังมองลึกลงไปในมิติภายในของไทยด้วย
ภายในประเทศเราเอง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ประเทศไทยจัดการกับบทบาทของกองทัพต่อการเมืองภายในได้อย่างไร
หู ประเด็นนี้ซับซ้อนและละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ แล้วเขาศึกษาอะไรจากเราในเรื่องนี้
จากมุมมองของเปียงยาง ซึ่งเป็นรัฐที่ความมั่นคงของระบบคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขามองว่ากองทัพไทยมีบทบาทสำคัญในการค้ำจุนเสถียรภาพของรัฐ หรือ state stabilizer
ผู้รักษาเสถียรภาพของรัฐ
ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองสำหรับเกาหลีเหนือแล้ว การรักษาเสถียรภาพภายในรัฐให้ได้ อาจจะสำคัญกว่าการชนะสงครามกับศัตรูภายนอกด้วยซ้ำไป
เพราะถ้าข้างในพังก็ไม่ต้องรอใครมาตี
ถูกต้องค่ะ เพราะรัฐที่แตกจากข้างในไม่ต้องรอให้ใครมาบุกก็ล่มสลายได้เอง
แต่ว่าบทบาทของกองทัพในฐานะผู้รักษาเสถียรภาพ มันเป็นเรื่องที่ตีความได้หลายแง่มุมมากเลยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนมอง จากมุมของเปียงยางนี่ เขาแค่สนใจผลลัพธ์คือ ความมีเสถียรภาพโดยที่ไม่สนใจต้นทุนหรือกระบวนการทางการเมืองที่ซับซ้อนของเราเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน เขามองจากมุมของคนที่หมกมุ่นกับความอยู่รอดของระบบตัวเองเป็นหลัก
ครับ
บทเรียนสำคัญที่เขาพยายามศึกษาจากกรณีของไทยคือทำอย่างไรประเทศถึงจะสามารถจำกัดวงความขัดแย้งภายใน ไม่ปล่อยให้มันบานปลายจนกลายเป็นสนามรบตัวแทนของมหาอำนาจจากภายนอก
อ๋อ เข้าใจละ
หลายประเทศในโลกพอเกิดความแตกแยกภายในปุ๊บมหาอำนาจก็จะรีบเข้ามาแทรกแซงทันที
เหมือนที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในตะวันออกกลางหรือแอฟริกา
ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับเปียงยางนั่นคือฝันร้ายที่สุด พวกเขามองว่าประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งทางการเมืองภายในที่รุนแรงหลายครั้ง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังสามารถจัดการสถานการณ์ไม่ให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาใช้เป็นสนามรบตัวแทนได้สำเร็จ
นี่คือบทเรียนที่เขาให้ความสนใจ
ใช่ค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงที่เปียงยางให้ความสนใจอย่างมาก
ฟังมาทั้งหมดนี้พอจะสรุปภาพรวมได้แล้วว่า การที่เกาหลีเหนือหันมามองกองทัพไทย มันไม่ใช่เพราะเรามีอาวุธสุดยอดอะไร
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นเพราะโมเดลการเอาตัวรอดเชิงยุทธศาสตร์ ที่ไม่ยอมเป็นเดี้ยของใคร มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือโมเดลที่รักษาสมดุลได้อย่างน่าทึ่ง ซื้ออาวุธได้จากทุกค่าย ซ้อมรบกับมหาอำนาจได้ แต่สุดท้ายพวงมาลัยยังอยู่ในมือตัวเอง
และนั่นคือสิ่งที่เกาหลีเหนืออยากจะทำแต่ทำไม่ได้ในโลกความจริงวันนี้
ถูกต้องค่ะ
แปลว่าสิ่งที่โลกอาจจะกำลังเรียนรู้จากโมเดลแบบไทย ไม่ใช่เรื่องของแสนยานุภาพหรือเทคโนโลยีทางทหาร
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ทางความคิด คือศิลปะในการรักษาสมดุล การป้องกันตัวเองอย่างมีสติ และการยืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน
ใช่ค่ะ และถ้าจะขมวดปมสุดท้ายให้ใหญ่ขึ้นไปอีก สัญญาณจากเปียงยางครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของไทยกับเกาหลีเหนือ
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนไปถึงระบบโลกทั้งหมด ว่าโครงสร้างความมั่นคงแบบเดิมๆที่พยายามบีบให้ทุกประเทศต้องเลือกข้างให้ชัดเจน
อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
บางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วก็ได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากจริง ๆ ครับ
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราไปขบคิดกันต่อนะคะว่า
ครับ
ในยุคที่หลาย ๆ ประเทศเริ่มมองหาความสมดุลมากกว่าความสุดโต่ง
อืม
บางทีการยืนให้ตรงได้ด้วยตัวเองอาจจะมีคุณค่ามากกว่าการเลือกไปยืนอยู่ข้างใครเพียงฝ่ายเดียวก็ได้
ครับ
และคำถามก็คือ นอกจากไทยแล้วยังมีโมเดลที่ไม่น่าเป็นไปได้แบบนี้ซ่อนอยู่ในมุมอื่น ๆ ของโลกอีกหรือไม่ ที่ประเทศต่างๆกำลังแอบศึกษากันอยู่เงียบ ๆ เพื่อหาทางรอดในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้